สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับช่อง บี ที ซี ป๊ะป๋าพาลุยอีกแล้วนะครับ หาเงินง่ายๆสไตล์สายฟรีนะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าเว็บเทรดนะครับของ Bitazza นะครับ วันนี้ผมจะมาพูด เกี่ยวกับพอร์ตของผมนะครับ บี ที แซด นะครับ วันนี้ผมก็ได้มา บันทึกวิดีโอนะครับให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็เป็นประสบการณ์แล้วกันนะฮะ มาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะครับโอเค วันนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่อง Bitazza นะครับ หรือ บี ที แซด นะครับ ก่อนที่จะไปรับฟังกันนั้น รบกวนเพื่อนๆนะครับ สองวินาทีช่วยกดนะครับ ติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปวิดีโอของผมด้วยนะครับ กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วผมจะขออวยพรให้กับทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนเลยนะฮะ โอเคนะครับ ก็เหรียญนี้นะครับผมได้ทำการเก็บฟรีมานะครับ หรือได้ฟรีนะครับ จากการทำกิจกรรมต่างๆของเว็บเทรด Bitazza นะครับ ก็ได้มาทั้งหมดไม่มากนะครับ ก็ สี่ร้อยสาม เหรียญนะฮะ โอเคนะครับ ทีแรกผมได้มาผมก็ขายไม่ทันนะครับ พอเปิดกราฟมากราฟก็ดิ่งพุ่งขึ้นนะฮะ ไม่ใช่ดิ่งนะฮะ ดิ่งหมายถึงลงนะฮะ <laughs> ทะยานนะครับ มูลนะครับ ขึ้นมาสูงมากเลยครับ ศูนย์จุดสาม นะฮะ ศูนย์จุดสาม นะครับ ผมก็ไม่ได้ขายนะครับ เพราะว่าเพิ่งเปิดกราฟเปิดมาปุ๊บก็เจอเลยนะฮะ ลงนะครับ กราฟลงมา อ๋อ ลงมาตรงนี้นะครับ ผมก็เลย อืม ทำยังไงดี ก็เลยตั้งขายที่แนวต้านนะฮะ ผมตั้งขายที่แนวต้านไว้นะครับ ตอนแท่ง แท่งเขียวแท่งนี้นะครับ ก็ปรากฏว่าลงนะฮะ ลงตลอดเลยนะครับ ลงมา จนผมนะครับ ตัดสินใจที่ตั้งขายที่ราคา อ่า ศูนย์จุดหนึ่งหกเจ็ดเจ็ด นะครับ ศูนย์ ตั้งขายตรงนี้นะครับ ที่ ศูนย์จุด หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด นะครับ แต่ก็ลงมานะครับ กราฟได้ลงมานะครับ ลงมาเรื่อยๆนะครับ แต่นะครับ ไม่ทะลุเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ อ่ะ ทะลุมานะ ทะลุมานิดนึง ทะลุมานะครับ ทะลุมา ผมก็เลยตัดสินใจที่จะถือนะฮะ ก็คือตั้งขายรอนะครับ ไม่ไล่ราคาตามลงมานะ ไม่ขายทิ้งนะครับ ก็ทะลุลงมานะครับ ก็รอ รอนะ ก็เกิดแท่งเขียวนะครับ แท่งเขียวแท่งนี้ พอเกิดแท่งเขียวแท่งนี้นะครับ เพื่อนๆ ผมเห็นว่า กราฟนะครับ ยืนเหนือ เส้นค่าเฉลี่ยนี้นะครับ แล้วก็ เส้น moving average นะครับ มาตัดนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะถือต่อนะฮะ แล้วก็แท่ง แท่งเทียนนะครับ ยืนเหนือเส้น moving average นะครับ เส้นค่าเฉลี่ยนะฮะ ก็คือยืนเหนือตลอดเลยนะครับ ทำให้ผมมั่นใจนะครับว่า โอเค กราฟอาจจะขึ้นไปแน่นอนนะครับ แล้วก็ขึ้นจริงๆนะฮะ พอขึ้นไปปุ๊บนะครับ ก็มาเกี่ยวกับออเดอร์ของผมที่บริเวณนี้นะครับ ผมก็ทำการปิดนะครับ ออเดอร์ของผมได้สำเร็จนะฮะ ก็รอดูกันไปนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ทีแรกผมก็ สองจิตสองใจนะครับ ว่าจะถือไว้หรือว่าจะขายดีนะฮะ ก็เลยขายนะครับ ตัดสินใจขายนะครับ ก็ กราฟทะยานแบบนี้นะฮะ ผมก็เลยตัดสินใจขายนะครับ ก็เดี๋ยวรอนะฮะ รอให้ย่อลงมาสักนิด ไม่แน่นะครับ ผมอาจจะกลับเข้าไปซื้อใหม่ แต่ก็ต้องรอดูนะครับว่า ปิดวันนี้นะครับ จะอยู่ที่ระดับไหนนะฮะ แต่ถ้าหากว่ายังปิดสูง กว่าราคาที่ผมขายไปนะครับ ผมก็คง ยังไม่เข้าไปซื้อหรือเข้าไปเก็บนะครับ เพราะตอนนี้ยังวนเวียนวนเวียนอยู่แถวแนวต้านอยู่นะฮะ นี่นะครับ หากทะลุขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีนิดนึง หากทะลุขึ้นนะครับ อ่า โอเค ตรงนี้ก็ตามไม่ได้แล้วครับ อันนี้ก็อาจจะยาวเลยนะฮะ โอเคครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับ การเก็บเหรียญ บี ที แซด ของผมนะครับ ก็มาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะครับ แล้วเหรียญที่ได้มาก็เป็นเหรียญฟรีด้วยนะ ขายไปแล้วก็รู้สึกเสียดายนะครับ ก็แนวต้านต่อไปนะครับ ก็อาจจะเป็นนี่เลย ที่ยอดนี้เลยนะครับ ประมาณ ศูนย์จุดสาม หากทะลุขึ้นไปได้ก็คงยาวครับ มูลเลยครับตอนนี้ก็มานั่งเสียดายกันอีกนะ โอเคนะครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็น คลิปวิดีโอที่ผมได้มาเล่าบอกสู่เพื่อนๆฟังกันนะครับ ถ้าหากว่าท่านใดที่ถือเหรียญนี้ไว้นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามช่องของผมนะครับ บี ที ซี ป๊ะป๋าพาลุยนะครับ ก็ฝากกดกระดิ่งนะฮะ เพื่อรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะครับ หากมีคลิปใหม่ๆนะครับ ผมก็จะนำมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็ขอบคุณที่กดกระดิ่งกดหัวใจให้นะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องหยุดวิดีโอไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ